แล้วเราเอานี้ไปให้น้องหมาได้ไหมครับ มันจะกัดแล้วไอ้ย ตกใจ <laughs> เข้าใกล้ไม่ได้เลยอะ อะไรวะเนี่ย แล้วไงต่อเนี่ยฉันเอาอันนี้มาแลกได้ไหม ไอ้ชายนี่อะไรของนายกัดแม่งเลยกัดดีไหมไอ้สัตว์หึหึ หึ กัดมันเลยกัดมันเลยตบมันเลย ข่วนมันเลย <laughs> ข่วนไม่ได้ด้วยนะ อืม เราต้องไปเอาปลามาหรอต้องไปขโมยปลาหรอหรืออะไรเฮ้ยเขาบอกว่ากรวยจราจรจะมีจะมีไอ้นั่นครับ อาจจะมีชายนี่ซ่อนอยู่คืออะไรก็ไม่รู้ เอาเอา อะไรเนี่ยกระโดดโยงเยงทำอะไรไม่ได้เลยแต่ว่ามันมีอีกทางหนึ่งนะที่ไปได้นะครับ แต่เรายังไม่ได้ไปนะขอไปดูก่อน โอ้ย อืม ไม่ต้องกลัวขนาดนั้นก็ได้มั้งน้ำอะนะ ลอดเข้าไป เอ้าเหมือนมันติดอะไรอยู่มีอะไรบล็อกทางอยู่นะครับ ใช่อะไรเข้าไปไม่ได้ครับ สังงั้น อาจจะต้องมีทางอีกฟากหนึ่งที่ไปได้ แต่ตอนนี้ยังไปไม่ได้ นะฮะ อ๋อผมว่าต้องผ่านน้องหมานี้ไปถึงจะไปได้นะ นะครับตอนนี้เราก็ไปทางอื่นก่อนวิ ป้า ป้าไปไหนครับ ไปด้วย อืมไม่มีใครสนใจแมวเลยวะ เป็นน้องแมวที่แบบว่า น่าสงสารเป็นบ้า ไปทางไหนได้อีกอุ้ยอันนั้นอะไรมีแสงด้วยน่ะ ขอไปดูหน่อย นี่ไงได้มาหนึ่งชายนี่แล้วเนี่ย เราต้องมียี่สิบห้าเหรอถึงได้ปลาหนึ่งตัว มันต้องไปเก็บที่ไหนได้บ้าง วิข้างบนมีอะไรก็ไม่รู้นะครับน่ะบนหลังรถบรรทุกเห็นไหม มีเหมือนลูกบอลอะไรสักอย่างอันนี้อะไรอ่ะ วิตรงนี้ก็เข้าไปได้นะครับตรงนี้ก็เข้าไปได้ เดี๋ยวหาวิธีขึ้นหลังรถไอ้นี่ก่อน อาจจะไปเข้าไปข้างในแล้วก็ค่อยขึ้นไปปะ มันมีอาจจะกระโดดผ่านตรงนี้ได้นะครับ ขอไปดูก่อน ชึบ โอ้ยวิ่งชนอีก ฮึบ เรื่องราวของแมวน้อยเอ้าไม่ใช่นี่หว่า เข้ามาตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ แล้วเราแบบว่าล้มไอ้นี่ได้ไหม ไม่ได้นะครับแต่ดึงได้เฉย ไม่มีอะไรมั้งอันเนี้ย โอเค น่าจะต้องอีกทาง ไปวิ่ง โอ้ย โอเค ชิล โอเค น่าจะทางนี้ มีทางเดียวนี่แหละ เอาจริงๆแล้วอะ ไปทางอื่นไม่ได้ละ ถังขยะ เราสามารถเปิดถังขยะได้ไหมครับ เอ้า <laughs> เราจะเข้าไปอยู่ในถังขยะทำไมอ่ะ อ๋อ เหมือนค้นถังขยะครับ ได้ของ อุ้ย ได้ชายนี่มาเยอะเลย นะครับ สกุลเงินของเจ้าแมวเหมียว แล้วข้างในมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไร ข้างบนมีอะไรหรือเปล่า อาจจะต้องกระโดดขึ้นตรงนี้นะ น่าจะถึงมั้ง เราต้องกดค้างแล้วก็ ไม่ได้หรอ ไม่ถึงหรอครับ เอ้ย ได้นี่ โอเค เฟี้ยวเลย อย่างนี้ เฮ้ย ข้างล่างมีอะไรอ่ะ มีแสง เอาไปดูหน่อยนะ ชายนี่เหมือนกันครับ ตรงนี้ วนก่อน ไม่มีละ ไม่มีละ โอเค เราก็น่าจะต้องไปรถบรรทุกก็น่าจะต้องโดดขึ้นกล่องอันนี้ปะ แล้วก็ไป แล้วข้างบนนั้นมีอะไรไหม ขอไปดูหน่อยนะ โอเคเนี่ย เผื่อเราแบบว่าเจออะไรบางอย่าง ไปไม่ได้นะ มันสูงไปหรอ เราขอดูก่อนนะมันมีอะไรข้างบนหรือเปล่า ไม่น่ามีนะ งั้นก็ไม่ต้องไปหรอก ไป วิ่ง เราก็มาขึ้นกล่องตรงนี้ โอเค แล้วก็ไปหลังรถ ชึบ มันคืออะไรครับอันเนี้ย เฮ้ย เปิดกล่องออกมา เป็นหมวกเลดี้บัคหมวกเต่าทอง เอ่อ เต่าทองจะทำให้เราโชคดีหรือเปล่านะ นี่เป็นคำถามนะครับ กด option แล้วก็ไปที่ช่องเก็บของ เราสามารถที่จะ สวมหมวก <laughs> เหี้ยโคตรน่ารักเลยว่ะ เต่าทองนะครับเอออันนี้คือ achievement ที่เราปลดล็อกแล้วนะ โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องทำนะครับ เราต้องไปหา shiny มาให้ได้ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ภารกิจ กลับบ้านให้ได้นั่นเอง แค่นั้น โอเค เราได้ หมวกเต่าทองมาแล้ว แล้วเราไปไหนต่อครับ นั่นน่ะสิ นะ น่าจะไปฝั่งนั้นนะ ซ้ายมือไปได้แล้วก็ขวาก็ไปได้เหมือนกัน ขวาร้ายซ้ายดีนะครับเราจะไปขวาก่อนนะ ตามสเต็ป เราไปเจอเรื่องร้ายก่อนส่วนเรื่องแย่ๆไว้ที่หลัง ส่วนเรื่องดีๆไว้ที่หลังตบท้ายด้วยเรื่องดีเนี่ย อันนี้คืออะไรครับ กระป๋อง นะฮะไม่รู้คาบทำไม ฮึบ ในภูมิหญ้าเขาบอกว่า เจ้าอีการบอกว่าในภูมิหญ้าจะมีของมีชายนี่ก็ได้นะครับแต่เราก็ไม่เจอเอ้ยมีนก นก เราสามารถกระโดดแบบตะปบนกได้ไหม เราเป็นหนูเออเราเป็นแมวนะเว้ย มีขนมปัง เฮ้ยนกมันขี้ด้วยเนี่ย มันจะขี้ตกออกมาบนหัวเราหรือเปล่า เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วเรารอตะปบรอตะปบ โดนดิ โอ้โหสโลว์ได้ <laughs> ตะปบแบบสโลว์ เราได้อะไรอ่ะไม่เห็นจับได้เลย แล้วจะสโลว์เพื่ออะไรอ่ะ จับก็ไม่ได้ เฮ้ยเราเราต้องย่องหรือเปล่าเออต้องย่องไม่งั้นมันจะตกใจ ไม่เห็นตะปบได้เลย เฮ้ย <laughs> กดผิด กดผิด ขอวิธีจับนกหน่อยครับ เอา ย่องแล้วนะ นี่ย่องแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมยังเขายังตกใจอยู่อะ จะกลับลงมาไหมโอเคขออีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้อาจจะพลาดอะไรไป มันอาจจะมีมันอาจจะตะปบได้จริงๆเฮ้ยนี่ไงตัวนี้ใกล้เลยใกล้เลย ลงมาลงมาลงมา เอ้า คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่ถึงนะครับอันนี้ไม่ถึง เข้าไปอีก เอ้า โอ้ ไม่ได้สักตัวเฮ้ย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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ฮึบ เรียบร้อย เฮ้ยปลดล็อก achievement จับนกได้แล้วได้ขนนกมาหนึ่งอัน นะครับ ว้าวแล้วเอาไปทำอะไรวะ <laughs> แล้วขนนกเอาไปทำอะไรครับ อันนี้ไปทิ้งถังขยะได้ไหม นี่ไงเป็นแมวที่แสนดี เก็บขยะให้มนุษย์นะครับมนุษย์นี่แบบว่าอุ้ยโอ้เราก็จะได้ตอบแทนเป็นชายนี่ด้วย ว้าวงั้นเราเก็บขยะให้หมดเลยตรงเนี้ย เราได้ครบยี่สิบห้าเราก็กลับไปหาเจ้าอีกาแล้วเราก็จะภารกิจผ่าน แป๊บนึงนะครับ นี่ อุ้ย แลกมาด้วยเอากดผิดนะครับได้แปดแล้วได้แปดแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี แล้วขนนกเอาไปทำอะไรวะขนนก นี่แมวฉลาด ฉลาดจัด มีอีกไหมครับ อุ๊ยมีนกบินมีนกบินเราจะแอบเนียน ขออีกรอบนะฮะไม่รู้ว่าขนนกเอาไปทำอะไร โอ้โห คนเดินมามันตกใจอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันจะมาลงตรงนี้ครับ ใกล้ๆนี่ใกล้ๆ โดนดิ บอกเลยว่าโดนดิ โดนแน่นอน ฮึบ เรียบร้อยขนนก มา ได้มาสองอันไม่รู้ไปทำอะไรครับขนนก โอ้ย มือลั่นเมื่อกี้ ไป พอละ มัวแต่จับนกเนี่ยไม่ได้ไปไหนพอดีนะครับ ทำไอ้นี่ดีกว่าเก็บชายนี่ดีกว่า แล้วนี่มีไอ้นี่มีประตูเนี่ยมันต้องมีลูกบอลอยู่ใกล้ๆสิใช่ไหม เพราะว่า อุ้ยนี่ตรงนี้เข้าไปได้ครับแล้วก็ทางนี้ก็ไปได้เหมือนกัน เราไปทางนี้ก่อน มันคืออะไรก็ไม่รู้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เห็นแต่ เห็นแต่หาง หัวมันติดเหรอ ตัวอะไรครับ เดี๋ยวขอมาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวไปช่วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอสำรวจก่อน ไม่มีอะไรนะครับโอเค เหมือนมันติด มันน้องติดอยู่ในไอ้นั่น ไปไงอ่ะอันนี้ไปไงอ่ะโอเคมีกล่อง <laughs> เพื่ออะไร เราจะเข้ามาในนี้เพื่ออะไรครับ ฮะ ตัวอะไรอ่ะมันทำร้ายเราไหม เอาอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเอาไปใส่ถังขยะแล้วก็ได้ได้ใช้นี้กลับมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไอ้พวกเนี้ย แต่อันนี้คืออะไรหัวมันติดหรอหรืออะไรครับ คุยได้ Got it just a little บอกว่าอีกนิดอีกนิดอีกนิดจะได้แล้วนิดนิดเดียว แล้วอ้าวชิบหายแล้วจะกลับออกไปยังไงเนี่ยนี่ไงติดละ นะฮะ น้องอ้วนเกินนะดิ อ่า ทุกอย่างโอเคไหม อ่าก่อนหน้านี้ก็โอเคนะอืม มันเข้ามาง่ายมากเลยอะแต่ว่า มันมันมันไม่ง่ายเลยที่จะออกไปอะ อ่าให้ให้ช่วยอะไรไหม เอ่อเดี๋ยวฉันลองอีกสักสักรอบแล้วกัน อ่าไหนเป็นไงออกได้ไหม หึ อ้าว ฉันว่าฉันต้องให้ช่วยแล้วแหละ เออ ดึงได้ไหม ช่วยดึงได้ไหม ยังไงครับ ดึงห่างเหรอ เอ้ย แรคคูนเหรอ น่ารัก มันก็เจ้าแรคคูน ขอบคุณ แรคคูน ยินดีครับผม แล้วไปทำอะไรที่ตรงนั้นน่ะ ฉันหาขนนกอยู่น่ะ เอ้า นี่ไง ก็ขนนกที่เราได้มาไง Edition ฮะ Famous Inverse Collection Edition Gekko Medallion and Will is Event มันเอาไปแลกของเหรอ Why would you assume that อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ Famous Inverter Collection Edition Commemorative Medallion มันตอบคำเดิมเลยแล้วคุณจะรู้ไหมเนี่ย ทำไมต้องการไอ้เจ้าเอ่อไอ้ collection collecting Gekko Tiki อะไรนั่นนะ The one with the worst error that make Gekko look like a weird monster nuclear radiation instead of a big gecko มันคืออะไร gecko export to nuclear radiation ทำไมมันพูดถึงสารกัมมันตภาพรังสีอะไรก็ไม่รู้ The word of fortune อ่าฮะ normal shiny and then I got stuck อ๋อ เฮ้ย เขาจะให้ shiny แลกกับขนกับขนนกของเราเหรอ หรืออะไร เราก็มีขนนกเราให้เขาได้ไหม ฉันชอบที่จะแก้ไขปัญหา อ่าฮะ เออ สร้างปัญหาให้ฉันแล้วฉันจะไปแก้ไข <laughs> อะไรอะทานุกิ อ๋อ I just know raccoon could disrupt this much space time ทำไมมันพูดถึงเรื่องอะไรก็ไม่รู้ สารกัมมันตภาพรังสีสเปซอวกาศ Some people think they look like tanuki ทานุกิคืออะไรวะ มันคือสัตว์ชนิดหนึ่งเหรอ แต่ว่าก็ไม่เคยเจอด้วยตัวเองนะครับ แต่เห็นคนเล่ามาอย่างนั้น เออทำทำอะไรอ่ะ Very interesting in facts that why I need the ได้กลิ่นไหมกลิ่นขนนกน่ะ ฮะกลิ่นขนนกไปกลิ่นยังไงวะ อืม เอ่อ as your goodness know where you keeping them นี่ไง เออเขาบอกอยากได้ขนนกสามอัน มีสามอันไหม ยังไม่มีอ่ะตอนเนี้ย แล้ว เอ้า แต่สรุปแล้วก็ต้องไปเอาขนนก ภารกิจใหม่เหรอ เหมือนเป็นภารกิจแยกไม่ใช่ภารกิจหลัก โอเค เราต้องไปจับนกอีกตัวเหรอ มาให้แรคคูนตัวนี้ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ อันนี้เอาเข้ากล่องได้ไหม ไม่ได้นะครับ เฮ้ย ข้างบน ข้างบนมีอะไรแวบๆ จะบอกว่าข้างบนมันมีอะไรแวบๆครับ เราอาจจะหาทางขึ้นไป แป๊บนึงนะ เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ โอเค อาจจะเป็นหมวกคอลเลกชันใหม่ก็ได้นะ ไม่รู้คืออะไรนะครับ อุ้ยมีสอง มีแวบๆสองอันเลยอะข้างบนก็มี ตรงนั้นก็มี เนี่ย แต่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  แต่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  อ๋อ มันคือชายนี่ แป๊บนึงนะ ฮึบ โอเค นี่ไง อุ้ยเราขึ้นไปตรงนี้ได้ไหม แบบออกตรงนี้เลยอะ ได้เหรอ ได้เฉย อันนี้ต้องหมอบไหมเนี่ย อ้าว ชิบหายละ ไปไม่ได้ครับ ไปต่อไม่ได้ แล้วกูขึ้นมาทำไม ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ เนี่ย งั้นก็ต้องลงแหละ ถ้างั้น ไม่มีอะไรแล้วนะ มีอะไรให้เก็บอีกไหม ไม่มีนะครับ โอเค เราไปจับนกอีกหนึ่งตัว ไม่รู้เอาขนนกสามอันมาให้ตัวนี้แล้วมันจะได้อะไร แต่ว่านั่นไง มีนกหนึ่งตัวตรงนั้น สองตัว ขอตัวเดียวนะครับ ฮึบ อ๋อ มันต้องเล็งให้ตรงเป๊ะด้วยไม่งั้นจับไม่ได้ อย่างนี้นี่เองนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ถึงอะ อันนี้ได้ไหม แบบนิดเดียว เอ้า ไม่ได้โอ้มันต้องแบบเป๊ะเลยเหรอ บ้าเอ๋ย นี่ได้ไหม ตรงๆ ต้องได้แล้วปะ ฮะ อะไรครับ ทำไมไม่ได้ครับ มันก็ตรงไม่ใช่หรอ นี่ได้ไหม อย่างเงี้ย โอเค อ่า แล้วเราก็ไปเอาขนนก ชึบ โอเค ได้สามมาแล้ว เราก็ไปหา เฮ้ย ทำไมมันมีแมวอีกตัวอยู่ข้างบนน่ะ เห็นไหม มันกำลังเฝ้ามองเราอยู่ คุยได้ด้วย <laughs> บอกว่า เห็นเราจับนกอยู่นะครับ บอกว่านาย เอ่อ your faster than you look นายรวดเร็วได้กว่าที่นายเป็นอีกนะ อืม You let go of it. Catch and release neighborhood. อ่าฮะ Some animal like to collect them. อ๋อ มันต้องมาคุยกับตัวนี้ก่อนถึงไปหาแรคคูนแหละ คิดว่า ใช่ไหม You can use it by holding down. อะไรอ่ะ เอ่อ อะไร มันสอนให้ให้ส่งเสียงร้องหรอมั้ง ไม่น่ามีอะไรหรอก โอเค เฮ้ย ไปหาแรคคูนละ ได้ขนนกมาสามอันละ แมวดิฟ แมวดิฟ มา โอเค เอ่อ I want to on them for now อ่ะชัวร์เอาขนนกแค่สามอันนะครับ แล้วกูได้อะไร เอาแค่ปลดล็อก Behold the magic of engineering เฮ้ย และคูณ นี่คือแบบว่า magic แห่งวิศวกรรมนะฮะ มันคือ portal นะฮะ คือแบบประตูวาร์ป <laughs> มันมันก็คือทางลงท่อไม่ใช่เหรอวะ เออ It now part of the pet work network เหรอ อ๋อ มันคือ network แต่ใช้คำว่า pet ไปแทน เป็น pet work pet work เป็นจุดเชื่อมต่อ โอ มันเหมือน มุดฝั่งหนึ่งแล้วไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม โอ้ ลองเข้าไป เฮ้ย โคตรเท่ แล้วเขาบอกว่าบอกด้วยนะว่ามันใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรเนี่ย ว้าว น่ารัก อ้าว ทาดา ทาดาอะไรอ่ะ ทาดา ทาดาอะไร ทาดาสองรอบเรายังไม่โผล่ <laughs> ทาดาสองรอบเรายังไม่โผล่ เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ นายอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย มันมืดแล้วก็กลิ่นแบบ อยู่ในถังขยะแน่นอนครับ อย่างเงี้ย มืดมืดเหรอ เออ โอเค here we go คำถามที่หนึ่ง Test subject in position of O eyeball เอ่อ Possessions of O eyeball มันคืออะไรวะ It takes subject in possessions of O eyeball. Why would I not have my O eyeball ฮะ มันถามเหรอว่าว่าว่าแบบว่าเป็นคำถามแบบตรวจสอบงี้เหรอ Eyeball เรามี eyeball หรือเปล่า อะไรคือ eyeball ลูกตาเหรอ อ่ะมีก็ได้ ไหนที่ไหนผมไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมองเห็นอะไรเลย อ่า นั่นแหละคำถามที่สองเลยคือ เอ่อ position of all necessary limb necessary limb คืออะไรวะ There are unnecessary limb test subject words again อ่ะต่อไปก่อนแล้วกัน อ่าทำไมไม่ลองขยับตัวไปรอบๆล่ะ จะได้หาคำตอบ ว่าเอ่อเกี่ยวกับ limcation อ่ะฮะ ก็คุยอยู่ในถังขยะหรือเปล่า ฮะ อ้าว ฉันอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย บ้าเอ้ย นายไปโผล่ในถังขยะหรือนี่ นะฮะ This you say solely อ่ะฮะ The trash that why the smell was ทำไมถังขยะกลิ่นมันคุ้นๆ เอ้า นั่นมันน่าตื่นเต้นเป็นบ้าเลย แสดงว่าระบบเพชรเวิร์กของเราเนี่ย มันใช้งานได้ เออ เดี๋ยวฉันจะไปค้นหาแบบว่าวิธีจูน แบบว่าให้ระบบเนี่ยเล็กน้อยนะฮะวิธีจูนให้มันเสถียรอะไรเงี้ย Let me know when you done that. I will hop in and come back. อ๋อ บอกให้ทราบด้วยนะ ตอนที่ทำเสร็จแล้วนะเดี๋ยวฉันจะกระโดดเข้าไปอีกรอบเนี่ย come back นะฮะ อ๋อ เราใช้คำว่า come back มันก็เลยสื่อไปถึงแบบว่า อยากจะกลับบ้านอะไรอย่างงี้ด้วยปะอืม โอเค the return boss the beach where I come back to that first portal Tanuki ฮะ โอเค โอเค ไม่น่ามีอะไรละ Till you want I will get to work return journey and you can go explore โอเค เราก็สามารถไปสำรวจได้เลย อ่า คิดว่าใช้เวลานานแค่ไหนอะที่แบบที่แบบจะมันมันจะเสร็จอะไรเงี้ย โอเค ก็อาจจะต้องหาอะไรเพิ่มเติมอีกหน่อย commit to deadline โอ้บอกไม่ได้ว่าจะเสร็จตอนไหนด้วย โอเค ready for test subject เอ่อ a lab assistant โอเค bye เจอกันนะครับ